สวัสดีครับทุกคนเนี่ยกลับมาอยู่ใน
คุณภาพ
Never Apart นะฮะเกมต่อจากเกมที่ผู้สร้างเดียวกับ Paranormal Entity นะครับผมแต่ว่าเกมนี้สร้างใน สองพันยี่สิบ นะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า
แปดชั่วโมง
อุ้ย what
แล้วเอาเลยเหรอ
what <laughs> หลวงพี่แย่ละ
อะไรอ่ะ เกมนี้มันเกี่ยวกับอะไรอะ หมาหมา ไอทุยไอทุย
ไปคุยเฉยหลวงพี่ผมกลัว
เจออะไรตั้งชื่อไว้ก่อน
หลวงพี่
<laughs> ยังยัง เวอร์ปะเนี่ย ไม่ได้เวอร์นะ
ไม่ได้เว้ยกลัวจริงกลัวจริงนะครับ
คนดูไม่ชอบเวอร์นะ
อย่านะ อย่านะครับอุ้ย อะไร อะไร หลวงพี่คิดว่าเกมนี้มันจะมาแนว paranormal ไหมครับ
นี่ว่านี่เดาไม่ได้นะ
อืม
เพราะอันนี้เราอยู่ไหนเนี่ยโรงแรมอะ
น่าจะคฤหาสน์หรือเปล่าครับ เหมือนคฤหาสน์เหมือนโรงแรมอะไรสักอย่างอู้เปิดประตูได้ เฮ้ย เสียงอะไร What the fuck? How did you do shit? What the What the dad? What the dog? ทำไมถึงมีลูกบอล อยู่ตรงนั้นได้ ใครก็ได้ช่วยบอกผมทีโอ้ย โอ้ย
อืม หมายเปล่า
โอ้ย
สาม โอ้ย เอาแล้วไงเป็นพระเป็นเจ้ามาเฮ้ยมาฮะ นับด้วยนะผมอันนี้ตั้งใจว่าจะไม่ตกใจเพราะเดี๋ยวมันจะ ดูไม่ดี
ลูกบอลเข้าไปข้างในอ่ะ โอ้ย จะสักแน่
ต้องตามแหละต้องตามแหละจังหวะนี้ อุ้ย เฮ้ย
Welcome home
เมื่อกี้เสียงแดดใครอ่ะ
มาหาพ่อเป็นไงเหี้ย อย่าทำอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
มาดิผม
ฉันไม่เคยมี
เอาผมก็ได้มนต์นะเอามาดิ
ความหมาย ฉันไม่เคยเสียใจอย่างเธอก็เป็นแค่เพียง อากาศ อุ้ยกลับมาห้องเดิมเหรออุ้ย อุ้ย อะไร
กั้นไว้กั้นไว้โยมกั้นไว้กั้นไว้ เดินไปดิ รอเลยเรา
ไปไหน ไปไหน ไปไหน
ตรงที่มีไฟ
อะไรอ่ะ Did you think you
Kill your
อะไรอ่ะ Did you think you will get away
Darren was pretty deranged. I mean, abuse when he was younger, a history of erratic.
แมวนะพวก
That's when things really.
ขอร้อง
That's when the remorse left.
หลวงพี่คุยกับผมหน่อยผม
Calling,
ผมกลัว
apparently,
นี่งงไงว่า ต้องทำอะไรต่อเกมมันดูไม่เข้าใจ
unable to achieve that because of
ต้องไปเรื่อยๆก่อน
What the fuck ประตูเปิดเอง
เชื้อเชิญเนี่ยประตู
จริง
ก็จัดดิครับเข้าไปเลย
สวัสดีครับ โอ้โหทางแคบอย่างนี้ เหมือน Paranormal Entity เลย
อันนี้ มันคือสถานที่อะไรเนี่ยทำไมมีห้องแบบนี้ด้วยวะดูดิ
นั่นน่ะสิเหมือนโรงพยาบาลเลยครับคิดว่าไง You will be
เหมือนเหมือนเป็นห้อง นั่นอะ
You will be my last อันนี้ใครเนี่ย อุ้ยหน้า
ไอ้นั่นเปล่า
หน้าคุณคุณ
เควินอะ
หน้าคุณคุณนะครับเนี่ยอันนี้
<laughs> คุณจริงครับ
หน้าคุณคุณ
คุณจริงคุณจริง
คุณจริงๆคนที่คุณก็รู้ว่าใครนะ
คน คนดูแม่งงงอ่ะเชื่อดิ
อะไรอะ I can't be separated from you beneath the
ไหนนี่อ่านใหม่สิ
I can't be separated from you
โห
beneath this altar
เป็นภาษา
อุ้ยไอ้สัส
โอ้
ว้าย
<laughs> เฮ้ยอะไรที่พื้นที่พื้นโยม
ไฟเกียร์
ห้าปี
ไฟเอ็มหรือเปล่า
ไปเอ็ม เฮ้ยโหได้เวลาได้เวลาจำวัดพอดีเลยอะโยม
โอ้ปิดให้ด้วย อะไรอะอะไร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  กางเขนกับกางเขนกับด้านกางเขนกับด้านกางเขนกับด้าน อุ้ยอะไรอ่ะ
สัพพะโลคาวาวิโมโต
อะไรเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะ A gift for me ของขวัญสำหรับฉัน อุ๊ยโอ้กล่องเหมือนกันเลย My heart
หัวใจทศกัณฐ์
อุ้ยหัวใจโจรหัวใจโจร I give for you What the fuck อุ้ยเหี้ยจัด
อะไรวะนั่น
โอ้โหเหมือนเดิม
เสียงโคตรบิวอะเอาตรง
เหมือนเดิมเลยอุ้ยหลวงพี่ หลวงพี่เห็นมันแดงๆไหมครับ
อะไรอ่ะ
มันแดงๆไหมครับ
สีแดงนี่
<laughs> ผมรู้สึกเหมือนประตูหลังประตูมันแดงๆอะครับ
ไม่ลองไม่รู้
เอาละ
จริงไหมจริงไม่รู้ลองดูครับพี่น้อง
ไปครับ
เข้ามาวัดมาชมได้เลย
อืมแบบสีแดง
อืม นึกถึงนั่นเลยหว่องฟอนั่นคนดูงงงงแล้วน่ะ
โอ้ยขำอีกแล้วขำเชี่ยนักหนา
โหเงียบงันจัด
เออ
ทางเดิน
ว้า อ่า อ่า
กำลังจะพูดเลยขัดจังหวะ
ไม่ แม่มึงไงเหี้ย ใครอ่ะแบนดอน
จิ แบนดอนเหรอ
ไอ้แบนดอน
แต่ไอเสียงใหญ่ๆเมื่อกี้แม่งทำให้ นึกถึงแบบ
So, a caller asked about
พวกเทพพวกอะไรนะ
random murders that are
แบบ
ใช่ใช่ผม รู้สึกเหมือน
happening lately that are similar to the Albuquerque Ghoul murders.
อะไรอ่ะ I I coming for you because
Are they related? <laughs> Could Darren
about we make the
rise back up from the dead? I, I doubt it.
great grad team
Whoever it is, though, they have a remarkable sense of accuracy. I mean,
อะไร
จัด
it's almost scary.
สักอย่าง
Even details from prior murders that were never released are being replicated.
เออ ไปดีกว่ากู
I don't know, guys.
แม่งมาทันทีโพสเลยเฮ้ยเอ้ย
Albuquerque really don't.
กูเบื่อว่ะโอ้โหทายอย่างนี้นี่มันเอ้ยนี่ไม่ไอ้นี่ปะ
ภาพดู นั่นไงไอคนบ้าที่เขาจะให้อยู่ห้องนี้
ห้องคนบ้า I'm coming for you because of a bad fit make get team
เมน
What the
โอ้ มาเป็นทีมเหรอ เฮ้ย
ผมกลัวแล้วพี่
เฮ้ย
อ๋อนั่งได้ด้วยเหรอ
ผมกลัวแล้วพี่ โหยห้องขัง ขังเดี่ยว
ไม่ใช่ห้องขังครับ ห้องน่าจะห้องเก็บศพ
ห้องอะไรเหรอ เนี่ยนะห้องเก็บศพ
อันนี้ อันนี้ใครแบนดอน
ไหน อันนี้โจนาส
ไอโจนาช
So, um, another caller asked a great question. Do you think Darren was insane? If you want to burn forever, then yes.
ต้องไปไง
If
ก็
ต่อ
you want eternal damnation, then yes, he was insane.
บอกแล้วว่า ต้องไปจำวัดแล้วเนี่ย
But if you want true salvation, if you want a bright thing,
<laughs> อย่า เพิ่งไป
if you, if you, he'll be back together.
มันขู่เราอยู่เว้ยรวมๆแล้วอะ
เว้ย
มันพูดขู่เราอยู่
ว้าเสียงจากซาตาน <laughs> พ่อของโต๊ะ moonwalk ได้ไอ้เหี้ยเสียงมันเหมือนตัวอะไรคำรามเลยเมื่อกี้
ฮ่าฮ่าฮ่า เออ
อันอันนี้นะครับก็ศพเพิ่งตายได้ไม่นานก็จะมีเส้นกระตุกบ้างนะครับ เป็นปกตินะครับนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ <laughs> ชายชุดดำชายชุดดำไอ้เหี้ยเป็นแหนมเลยเป็นแหนมเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ ขวามือ ดำ ดำมานี่มา
โอ้โหเป็นแหนมเลย
อ้าวเรียบร้อย
อ๋อ อ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
ระบบ ฮะ
อ๋อ
เรียกช่างมาด่วนเลย ช่างแม่งทิ้งงาน
You know, great question.
อะไรอีกแล้ว
Did Darren act alone?
<laughs> ปล่อยกูไปเถอะ
<laughs> Not at all.
ไอ้เหี้ย
He had the help of a certain someone special,
ผมขอละพี่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
a certain woman. He let it escape. You see,
ปล่อยกู
มันซีไฮแล้วนั่น
News says that there were eleven gruesome murders.
ปล่อยกู
In fact, there were twenty-three.
กดหนึ่งเพื่อปล่อยยมฟุก
They were just spaced five years apart. And we're about to finalize
ปล่อยกู
Welcome to paradise.
ฟังก่อนเลย
ไม่ได้ดูพาร์ท เออเออเออ เอออะไร
เอาแล้ว
อะไรไม่เกี่ยว
<laughs> ยังไงอุ้ย
โอ้โหมาตอบพอ
อย่าละหนู
แย่แล้วหนู
ต้องยอมรับนะว่าเกมเนี้ย
มุดต่อ
โอ้โห ผมพูดพันขาดคำ
พี่ปล่อยผมไปเถอะพี่
อืม
พี่อย่า
นั่นบอสหรือเปล่า
พี่อย่าทำผมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวฮะจบแล้วเหรออ่ะถ้าถ้าเกิดนี่จบแล้วธรรมเนียมเราก็คือต้องให้เจี๊ยบเนาะ
ก็จบกันไปอีกแล้วนะครับในเกม Never Apart นะครับซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับไม่สั้นเกินไปและก็ไม่ยาวเกินไปดึงอารมณ์ออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ
<laughs> ทำไมเสียงดูเป็นคนละคนอย่างเมื่อกี้วะ
ก็หลวงพี่คิดว่าเกมนี้กี่แจ๊บครับ
ผมรวมนะครับผมเต็มห้าเจี๊ยบเนาะก็ประมาณสองจุดห้าเครื่องเดียว
อืมโดย
ห้าคะแนนเอ้ยสองจุดห้าได้อย่าง
ถือว่า
มากเลยคือเรื่องเสียงเสียงอะดี
ถือว่าสองจุดห้าแจ๊บนี่อยู่ในระดับมาตรฐานเกมนะครับซึ่งซาวดีนะครับมีอะไรครับ
พวก gameplay พวกอะไรก็ปกติอะถึงขั้นเฉยๆเลยแหละ
มัน เหมือน Paranormal เลยครับแค่เดินไปเรื่อยๆ
Paranormal Paranormal ดีกว่าด้วยนะไอ้พวกแบบฉากพีฉากอะไรกับเขาเรียกว่ากิมมิกอะเออ
โอเคครับส่วนผม
เกมนี้ดีเรื่องเสียงอย่างเดียว
ผมให้สักสองแจ๊บครับไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เลยผมว่า Paranormal เอง
ไปไปไปย้อนดูไปย้อนดู
ค่อนข้างที่จะดี <laughs> ค่อนข้างที่จะดีกว่า
คนเล่นจะเป็นนี่นะ โยมฟุกมันจะไม่ได้เล่นแต่พอเป็นคนเล่นเองนั่นแหละ
<laughs> รวมกับสองแจ๊บก็ถือว่าเกมนี้อยู่ในขั้นมาตรฐานนะครับ
สำหรับผมถือว่าอยู่ในขั้นเฉยๆถึงขั้นปกติ
ถ้าไปอยู่ในขั้นมาตรฐานปกติของเกมผีทั่วไปตามตามตลาด
จะเป็นเกมกากแล้ว
<laughs> โอเคครับก็จบเพลงเท่านี้สวัสดีครับ